เพลงนี้ชื่อว่า คนที่คุณก็รู้ว่าใคร คุณตื่นตอนเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ saksit คืนก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีเบอร์ที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ ด้วยถ้อยคำว่าละมุนว่าคืนนี้ฝันดีรีบเข้านอน ไม่อยากให้ใคร ใครส่งให้ใครคุณหรือเปล่าใครถูกเดาว่ารักมันไป สงสัยนั่นคือความจริงใจของผม คนที่คุณรู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร เขาก็รู้ใช่ไหม ใครจะลมฝนกลัวเปียกปอนหนาวกายต้องรีบไปให้ทัน ในใจหวังเพียงขอมีร่มสักคัน ก็ไม่ต้องตกใจถ้าคุณบังเอิญเห็นมันว่ายังร่มนั้น เป็นใครไม่ได้ไม่รู้ว่าเก็บไปคิด นึกสักนิดก็คงรู้กัน สงสัยนั่นคือความในใจของผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร ใจนั่นคือความจริงใจ ความในใจที่ผมจากใครบางคนคนที่คุณก็รู้ส่งไปให้ คนที่คอย ดูแลระยะไกล จำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม สงสัยนั่นคือความที่ใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไปจำได้ไหมผมยังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ใช่ไหม คุณก็รู้ว่าใคร มันไม่มีวันอยู่แล้ว รู้ไหม
และนั่นก็คือทั้งหมดของคอนเสิร์ตโตในครั้งนี้นะครับ Piano and I Piano and You
โอ้โห
นะครับคอนเสิร์ตครั้งที่เจ็ดของหนุ่มโตนะเราเชื่อว่าคงจะมีอย่างนี้ให้ชมเรื่อยๆแหละเพราะว่าหนุ่มคนนี้เขาขยันสร้างสรรค์ผลงานเหลือเกิน
อืม ใช่แล้วค่ะอืม
นะและเราก็สัญญาว่าจะเก็บภาพมาฝากกันเรื่อยๆอย่างนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Super Music วันนี้ครับทั้งเรื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ทั้งเรื่องคอนเสิร์ตของโต
อืม ใช่แล้ว
นะครับยังคงติดตามชมเรื่องราวแบบนี้มุมมองของวงการวงการเพลงวงการดนตรีในแบบของ Super บันเทิงได้นะครับในรายการ Super Music ทุกวันพุธพฤหัสสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มครับ
หรือชมทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ ค่ะ
ครับผมหรือใครอยากจะติชมเข้ามานะครับหรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นส่งอีเมลมาพูดคุยกันได้ครับที่ supermusiclive at hotmail dot com ครับ
หรือถ้าจะมาคอมเมนต์ Super บันเทิงเราก็มีเหมือนกันค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซูเปอร์ อี เอ็น ทีค่ะ
ครับผมหรือใครอยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับเข้าไปชมได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซูเปอร์ อี เอ็น ที ศูนย์หนึ่ง ครับ
อือหือนี่ก็ ช่องทางที่จะติดต่อเราเนี่ยเยอะมาก
ทั้งหมดทั้งมวลนะในช่องทางช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเรานะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ Super Music วันนี้นะครับกลับมาติดตามชมกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมกับอูลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรา
วันนี้พี่จิมไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เกิดมาผมยังไม่เคยเจอที่ที่ผู้หญิงมาชุมนุมกันมากขนาดนี้มาก่อน น่าจะเอาอะไรมาขายสักอย่างเนาะ เออ
เราก็คุยกันนานแล้วครับแซมครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเปียโนผมไฟไม่เข้าครับผม
โอเคเรามาคุยกันครับ
ครับ
ตัวแนะนำตัวผมให้คนผู้ชมหน่อยสิครับ เผื่อว่าเผื่อว่าคนเขาไม่รู้จัก
รู้จักอยู่แล้ว
ตัวลองจับมือเราสิมือเราเย็นมาก
เรา
เราไม่ค่อยพร้อมอะวันเนี้ย เราไม่เตรียมตัวมาดีเหมือนโตอะ เราเห็นโตในโฆษณาโตพร้อมตลอด อยู่นายมาให้เราพูดคุยกลางเวทีเราตื่นเต้น
เหรอ
เออ
คุยอะไรดีอ่ะ
เอ้า
เอ้า
ไหนบอกว่าพร้อม โอเค เราพูดถึงความสัมพันธ์ของเราดีกว่า
เฮ้ย
คือผมกับโตเนี่ยก็รู้จักกันมานานครับตั้งแต่ กี่ปีแล้วนะ
นานมาก ตั้งแต่
สี่ห้าปีแล้วครับ
ใช่
เนี่ยโตยัง อ๋อๆนะ
ตอนนี้ไม่ใช่อ๋อเหรอฮะ
ตั้งแต่โตยังไม่ได้มีแฟน
อ๋อ
จนจนวันนี้มันก็ยังไม่มี
ใช่
โตพูดบ้างเนี่ยเราไม่ค่อยพร้อมมาเลย เราซิว่าเราเจอกันยังไง
ผมขอคนหนึ่งได้ไหมฮะ ก็จริงๆแล้วครับเราเจอกันในห้องอัดครับผมเราก็ทำงานงานเพลงเบื้องหลังนะครับของพี่บอยด้วยกันเยอะแยะหมดนะครับ Stamp ก็เป็นคนหนึ่งที่แต่งเพลงได้เก่งมาก
ขอบคุณครับ โตก็เป็นคนที่ เล่นเปียโนได้เพราะมาก เปียโนไฟฟ้าไม่มานะครับ แต่ผมพร้อมแต่โตพร้อมตลอดครับผม
ผมพร้อมแต่เปียโนไม่พร้อม
เอาไงดีนี่เป็นภาพที่หาดูยากนะครับ
ใช่ครับ
ร้องสด
อย่างนั้นก็ ก็ไม่ต้องเล่นแล้วกันครับ
ไม่ต้องเล่นใช่ไหมครับ
ไม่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 เราเราเรามีเวลาคุยกันก่อนเพราะว่าเขาเขามีเวลา
โอเค เฮ้ยผมว่าคุณร้องสดก็ก็เท่นะ
ไม่เราต้องเกริ่นถึงเพลงนี้ก่อนดิ
อะไรนะครับ
เพลงที่เราจะร้องเนี่ย
โอเคโอเคเผื่อจะถ่วงเวลาได้แป๊บหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
นะครับทีมงานถ้าไม่พร้อมกินแปลงเข้าไปเลยนะครับ
ไม่ ไม่เลยครับ